ผีตีสามละคร ยูทูบ ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง อากงข้างบ้าน ผมเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเป็นหนุ่มผมก็ยังไม่เคยเจอเรื่องผีเลย ไม่เคยเจอผีด้วยซ้ำ ผมก็คิดแปลกใจเหมือนกันว่า มีคนจำนวนมากมายหลายคนไม่เคยเจอผีมาก่อนในชีวิต แต่เหตุใดล่ะ ถึงได้พากันหวาดกลัวผีนักหนา จนกระทั่งผมได้รับฟังเรื่องราวจากปากของคุณย่าของผมเอง คุณย่าเป็นคนตรงๆอะไรที่ท่านพูดออกไปไม่เคยคลาดเคลื่อนจากความจริงที่เกิดขึ้น ดังนั้นเรื่องที่ท่านเล่าต่อไปนี้ ผมจึงเชื่อที่ท่านพูดยังไม่มีข้อสงสัย และนี่ก็คือเรื่องสยองขวัญ ที่ย่าของผม เล่าให้ผมฟัง ซึ่งเป็นเรื่องของ อากงข้างบ้าน ช่วงสงกรานต์ปีนี้ ผมตั้งใจจะไม่ไปเที่ยวที่ไหน ผมอยากไปกราบเท้าขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ และคุณย่าของผมที่ต่างจังหวัด และจะถือโอกาสพักผ่อนอยู่กับบ้าน หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา หายไปนานเลยนะลูก งานยุ่งเลยสิฮะ แชมป์ ครับพ่อ
เออมาบ้านคราวเนี้ย แชมป์มาอยู่ได้กี่วันล่ะ
อ๋อ สามสี่วันครับแม่ ได้หยุดงานหลายวันเหมือนกันดิ อย่างนี้ถ้าย่าแชมป์รู้นะ ย่าคงจะดีใจมาก แล้ว แล้วย่าอยู่ไหนเหรอครับ ก็มีที่เดียว ที่ย่าแชมป์เขาชอบอยู่อ่ะ ถ้างั้น <laughs> ก็ในสวนสิครับ
ใช่เลยลูก
ถ้างั้น ผมไปสวัสดีย่าก่อนนะครับ อืม ไปเถอะ ผมเดินเข้าไปในสวนซึ่งมีเนื้อที่ประมาณสี่ไร่ เนื้อที่คับแคบลงไปถนัดใจ เพราะย่าของผมแกขยันเหลือเกิน ปลูกทั้งพืชผักและผลไม้ ซึ่งกำลังออกดอกออกผลเต็มสวน พอย่าเห็นผมมาย่าดีใจมาก หยุดการตอนกิ่งมะม่วง แล้วย่าก็เดินมานั่งคุยกับผมที่ศาลาเล็กๆริมสวน ผมรู้มาจากพ่อว่าบ้านหลังใหญ่ รวมทั้งที่ทางต่างๆ ที่ผมและพ่อกับแม่อาศัยอยู่ เป็นสมบัติของคุณย่า ที่ท่านหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่าน แต่ย่าก็บอกผมว่าหามาก็เพื่อยกให้ลูกให้หลาน ได้มีที่อยู่ที่ทำกินในอนาคต และคุณย่าก็ขอร้องไว้ว่าห้ามขายที่ดินที่ย่าจะยกให้อย่างเด็ดขาด ถึงแม้ว่าใครจะมาให้ราคาสูงแค่ไหนก็ตาม ย่ารู้ เพราะที่ดินแปลงนี้ถือว่าอยู่กลางเมือง ราคาจึงแพงมาก <laughs> ย่ารู้ไหมครับว่าย่าคือไอดอลของผมเลยนะครับ
<laughs> ไอดงไอดอลที่หลานพูดมาน่ะย่าฟังแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะ ทั้งๆที่ไม่ค่อยจะรู้ความหมาย แต่ได้ยินคนก็ชอบพูดกัน ย่าก็ชอบกับเขาไปด้วยละ
กว่าจะมีวันนี้ได้ ย่าลำบากมากไหมครับ
โอ้ยอย่าให้ย่าพูดเลย เออย่าก็ยังสงสัยอยู่เลยว่า ย่าน่ะผ่านไอ้เรื่องร้ายๆมาได้ยังไง
เอ๊ะ ร้ายยังไงครับย่า ผมอยากรู้จังอ่ะ
จะเอาแบบไหนล่ะ ที่ย่าเคยเจอย่าน่ะเจอมาหมด มีทั้งร้ายแบบคนกับร้ายแบบผี
โอ้ อะไรจะขนาดนั้นล่ะครับย่า มีทั้งร้ายแบบคน แล้วก็ร้ายแบบผีด้วยเหรอครับ
ใช่ย่าเจอมาแล้ว
ร้ายแบบคน แชมป์ยังพอนึกออกว่าจะมีลักษณะยังไง แต่ถ้าร้ายแบบผี ถ้าเป็นผี แชมป์คิดไม่ออกครับย่า ที่สำคัญแชมป์ก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าผีมันจะมีจริงอ่ะ
เออถ้าอย่างนั้นนะ ย่ามีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้แชมป์ฟัง
อ๋อ
แชมป์ฟังแล้วเนี่ยนะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่แชมป์ก็แล้วกันนะ
อ๋อ ย่าเล่ามาเลยครับ แชมป์อยากฟังครับ
คือเรื่องนี้นะ มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ย่าอายุได้สักประมาณสิบห้าปีละ คือเนื่องจากที่บ้านของย่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ยยากจนเหลือเกินพ่อกับแม่นะก็มีลูกหลายคน วันหนึ่งวันหนึ่งนะหลาน แทบจะไม่พอกินกันเลย และในที่สุดเมื่อย่าจบชั้นป สี่แล้ว ที่บ้านก็ส่งย่าเรียนต่อไม่ไหว ย่าก็เลยต้องออกจากโรงเรียน ไปหาเป็นคนรับใช้ตามบ้าน ในที่สุดย่าก็ได้ไปเป็นเด็กรับใช้ของร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งซึ่งร้านก็เป็นห้องแถว ติดกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นร้านขายไก่สด ที่ร้านเนี่ยนะ ที่ขายไก่สดเนี่ย ก็มีการฆ่าไก่เกือบทุกวันแหละ
อ๋อเหรอ
มือเชือดก็คืออากง
อืม
แกเป็นชายสูงอายุ ที่ชอบกินหมากจนปากเงี้ยแดงเชีย
อืมอืมอืม
แกก็สวมกางเกงขากล้วยสีดำ เสื้อแสงเนี่ยนะ ไม่ค่อยชอบใส่หรอก
อืม
อากงเนี่ยแหละ เป็นมือเชือดเลยนะ
อืม
เป็นทั้งคนเชือดแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน
โอ้ยโหดจัง
ก็ใช่นะสิ แกทำมานานแล้ว แล้วก็มาระยะหลังๆเนี่ยนะเออย่าก็แปลกใจ เพราะว่าย่าก็ไม่ค่อยเห็นอากงเนี่ยแกปรากฏตัวให้เห็นสักเท่าไหร่หรอก แล้วก็จนกระทั่งวันหนึ่งนะ ย่าก็ได้ยินนายจ้าง ซึ่งเป็นผู้หญิงวัยกลางคนชื่อเจ๊เกียว
อืม
คุยกับน้องสาวชื่อเจ๊ลัง ขณะที่ย่ากำลังจะเก็บชามก๋วยเตี๋ยวบนโต๊ะไปล้าง
เจ๊เกียวทำไมเดี๋ยวนี้ฉันไม่เห็นอากงที่อยู่ข้างบ้านเราเลยนะ ปกติฉันจะเห็นแกชอบมานอนที่เตียงผ้าใบ ตอนบ่ายๆหน้าบ้านแกเป็นประจำเลย
ที่เจได้ยินมาบางกระแสนะ ก็บอกว่าแกป่วย แต่ที่หนักกว่านั้นนะอาลัง บางกระแสก็บอกว่า เออไม่รู้จะพูดยังไงดี
แก ทำไมเหรอเจ๊
แก เอ้ย พูดแล้วไม่อยากแกเชื่อเลยนะ แกถูกผีเข้านะสิ
ฮะ จริงเหรอเจ๊ที่ว่าอากงถูกผีเข้าสิงอ่ะ
อาลัง อย่าส่งเสียงดังไปสิ เดี๋ยวลูกแกได้ยิน รู้ตัวแกเองนั่นแหละอาจจะได้ยินเข้า ลูกจะเดือดร้อนนะ
เออจริงด้วย แล้วที่เราไม่เห็นแกแสดงว่าแกก็คงนอนอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในบ้านแกใช่ไหม
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ จากการที่ย่าได้ยินเจ๊สองคนคุยกัน ทำให้ย่ารู้ว่าที่อากงแกหายหน้าหายตาไป ความจริงแล้ว แกไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าอากงเนี่ยก็คงจะอยู่ในบ้านของแกนั่นแหละ และกลางดึกคืนนั้นขณะที่ย่ายังไม่ได้เข้านอน เพราะว่ากำลังล้างถ้วยล้างชาม รวมทั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่บริเวณหลังบ้านอยู่นั้น พลันย่าก็ได้ยินเสียงไก่จำนวนหลายตัวมันร้องขึ้นมาด้วยความตกใจ เสียงนั่นน่ะนะมันดังมาจากทางบ้านของอากง ซึ่งมีรั้วบ้านติดกับบ้านที่ย่าอาศัยอยู่ ย่านึกแปลกใจว่าทำไมไก่มันถึงได้ส่งเสียงร้องดังเหมือนถูกทำร้าย ใจหนึ่งย่าก็คิดว่า คงเป็นลูกจ้างของทางร้านที่จ้างมาเชือดไก่แทนอากงละมั้ง แต่ว่าดูเวลาแล้วมันไม่น่าจะเป็นเวลานี้นะสิ และไก่เนี่ยนะ มันก็ร้องดังผิดปกติซะด้วย ด้วยความสงสัยตามประสาเด็กวัยรุ่นที่กำลังอยากรู้อยากเห็น ก็เลยทำให้ย่าที่กำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่นะย่าก็วางมือจากการล้างจาน จากนั้นนะย่าก็ค่อยๆย่องไปที่ริมรั้ว ที่ติดกับทางหลังบ้านของอากง รั้วเนี่ยนะก็เป็นสังกะสีที่มันเริ่มจะผุแล้วล่ะ มันก็ทำให้เกิดรูเล็กๆขึ้น ทำให้ย่าเนี่ยสามารถจะแอบดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น บริเวณหลังบ้านของอากงได้ ย่าก็ค่อยๆย่องไปเงียบๆที่ริมรั้วสังกะสี แล้วก็ใช้สายตาเพ่งมองไปที่รูของสังกะสี ภายในบริเวณหลังบ้านของอากงขณะนี้กลับเงียบสงบ ท่ามกลางแสงสลัวจากหลอดไฟของบ้าน สายตาของย่าก็พบกับร่างร่างหนึ่ง กำลังนั่งยองๆหันหลังให้กับย่า เหมือนกับว่าร่างร่างนั้น กำลังก้มหน้าก้มตากินอะไรอยู่ด้วยความหิวโหย ย่านะ ก็พยายามเพ่งตามองมองแล้วมองอีกว่าร่างที่เห็นน่ะเป็นใครกันแน่ ขณะที่ย่ากำลังใจจดใจจ่อกับภาพที่เห็น ย่าก็ต้องตกใจ เมื่อมีมือของใครคนหนึ่ง มาสะกิดเข้าที่แขนของย่า ย่าถึงกับเผลอตัวร้องออกมาด้วยความตกใจ อุ๊ย นี่ เที่ยวมาแอบดูใครเขาเนี่ย เสียมารยาทนะสาลี่ เออ ขอโทษค่ะเจ๊พอดีหนูเกิดความสงสัยก็เลยอยากรู้ว่า สงสัยเรื่องอะไรล่ะ ก็พอดีเมื่อกี้เนี้ย หนูได้ยินไก่มันร้องเสียงดัง เหมือนใครทำร้ายมันอยู่ หนูก็เลย อยากรู้ใช่ไหม อืมอืมใช่ค่ะ เอ้ย อย่าไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบงชาวบ้านเขาเลย นี่สาลี่ ถ้ามาสนใจล้างถ้วยล้างชามให้มันเสร็จเถอะ เห็นไหมยังกองพะเนินเทินทึกอยู่เลย อ้าวล้างเสร็จแล้วจะได้ไปหลับไปนอนสักที พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าด้วยนะ ค่ะเจ๊ ย่ารู้สึกเสียดาย แล้วก็เกิดความสงสัยเป็นอย่างมากว่าร่างที่ย่าเห็นที่หลังบ้านของอากงเป็นใคร และร่างนั้นกำลังกินอะไรอยู่ ย่านึกถึงคำพูดที่เจ๊เกียวกับเจ๊ลังพูดคุยกันว่า อากงถูกผีเข้า แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ว่าร่างที่ย่าเห็นเมื่อสักครู่เนี้ย จะเป็นอากง แต่จากการสังเกตของย่า อากงแกเป็นชายแก่ ทำอะไรก็เชื่องช้า ไม่เหมือนกับร่างที่ย่าเห็น ที่ดูคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะ ย่าก็เฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวที่บ้านอากง ใจหนึ่งนะ ย่าก็กลัว แต่ว่าอีกใจหนึ่งย่าก็อยากรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอากงกันแน่ และแล้ววันหนึ่งนะ ขณะที่ย่ากำลังล้างชามอยู่หลังบ้านเหมือนเคย ย่าก็ได้ยินเสียงไก่ร้อง ดังมาจากหลังบ้านของอากงอีก ดูเหมือนว่ามันจะร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ดิ้นรนเต็มที่ ย่าได้ยินเสียงปีกของมันนะกระพือพึบพับอย่างแรงทีเดียว ย่าก็รีบลุกขึ้นไปที่รั้วสังกะสีเพื่อแอบดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่บ้านของอากง ภาพที่ย่าเห็นขณะนี้นะ ก็คือร่างของชายที่สวมกางเกงขาก๊วย ไม่สวมเสื้อ นั่งหันหลังกัดกินอะไรอย่างอร็ดอร่อย เสียงเคี้ยวดังจนย่าเนี่ยได้ยิน เหมือนเสียงเคี้ยวกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วท่าทางกินมันดูว่องไวยังไงก็ไม่รู้สิ จนย่านะตอนนั้นนะ ย่าก็ไม่คิดว่าจะเป็นอากงหรอก แต่การแต่งกายแบบนี้นะ ชุดแบบนี้นุ่งกางเกงขากล้วยแบบนี้แล้วก็ไม่สวมเสื้อเนี่ย ก็เห็นเพียงมีอากงคนเดียว ขณะที่ย่ากำลังมองร่างที่กำลังกัดกินอะไรอยู่นั้น เท้าของย่านะสิ เท้าของย่าที่ขึ้นไปยืนอยู่บนก้อนหินมันก็เกิดลื่น ทำให้ย่าเสียหลักเซไปเล็กน้อย แต่ว่าสายตาของย่านะ ก็ยังจ้องมองไปยังภาพข้างหน้ายังไม่กระพริบตา ร่างนั้นเหมือนจะได้ยินเสียงของย่าที่อุทานออกมาเบาๆ แล้วร่างนั้นกลับลุกขึ้นยืน และเหมือนจะรู้ว่า ย่า กำลังแอบมองอยู่ แล้วแล้วร่างนั้นก็หันกลับมา ย่าจำได้ทันทีว่า เป็นร่างของอากงอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะนั้นปากของอากงก็เต็มไปด้วยเลือด มือของอากง ทั้งสองข้าง กำซากไก่ไว้แน่น พร้อมพูดด้วยเสียงที่แค้นเคืองย่าว่า
นางเล็กชอบสอกลู่ซอกเหง ชอบยุ่งเรื่องของชาวบางหลีนักฮ่า วันนี้ ข้าจะกินเองแทงไก่เลี้ยวกังฮ่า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 
พอพูดจบ ร่างของอากงก็เดินตรงรี่เข้ามาหาย่าอย่างประสงค์ร้าย เวลานั้นย่าจำได้ว่า ย่าตกใจกลัวมาก ถึงกับกรีดร้องเสียงดังออกมา เสียงร้องของย่าทำให้เจ๊เกียวที่อาศัยอยู่ด้วย วิ่งออกมาดู เจ๊เกียวเห็นย่าเอามือปิดหน้ายืนตัวสั่นงันงก ก็เลยถามย่าออกมาว่า สาลี่ สาลี่ เป็นอะไรอะฮะ กลัวแล้ว หนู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 กลัวแล้ว อากงอย่าอย่าทำอะไรหนูเลย อากง อากงจะทำร้ายสาลี่งั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะ แกทำท่าจะข้ามรั้วก็มาทำร้ายหนู ก็ไม่เห็นมีนี่ นี่สาลี่ เอามือที่ปิดหน้าลงได้แล้วแล้วก็มองดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ้าวเอามือลงได้แล้ว เออ เอ้ย จริงๆด้วยสิคะเจ๊ เอาถ้างั้นอากงอากงแกแกคงจะ กลับเข้าไปในบ้านแล้วล่ะค่ะ เอ้ย แล้วเรื่องมันเป็นยังไงล่ะ สาลี่ถึงได้กลัวมากขนาดนี้ ขนาดยืนตัวสั่นมือปิดหน้าเลยนะ เออ สาลี่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจ๊เกียวฟังเดี๋ยวนี้เลยค่ะ จากนั้นนะย่าก็เล่าทุกอย่างที่ย่าเห็นให้เจ๊เกียวฟังทั้งหมด อืม ฟังดูแล้วเนี่ยนะ มันไม่น่าจะเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะ เจ๊เกียวคะ เชื่อหนูเถอะ หนูไม่โกหกจริงๆค่ะ หนูเห็นยังไงหนูก็พูดอย่างนั้น ขณะที่ย่ากำลังเล่าเรื่องอากงให้เจ๊เกียวฟังอยู่นั้น ย่าก็ได้ยินเสียงเจ๊เง็กซึ่งเป็นลูกสาวของอากงใช้เก้าอี้ต่อขึ้นมาจากริมรั้วฝั่งบ้านอากง พร้อมกับชะโงกหน้ามาถามเราสองคนกันว่า
มีอะไรกันเหรอ เหมือนตกอกตกใจอะไรกันอยู่อ่ะ
เอ้ย ไม่รู้ว่าฉันจะพูดออกไปดีไหมอาเง็ก
ทำไมล่ะ เพราะอะไร
คืออย่างนี้นะ ก็เพราะเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับอากง เตี่ยของอาเง็กละสิ
เกี่ยวยังไงอ่ะ
เออ เดี๋ยวถ้า เจ๊พูดออกไปแล้วเนี่ย ก็กลัวว่าจะผิดใจกันไง
พูดไปเถอะ ฉันไม่โกรธหรอก เราก็บ้านใกล้เรือนเคียงกันน่ะ รู้จักกันมานานแล้ว อยู่ๆก็มาโกรธกัน เพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆทำไมล่ะ
เมื่อเจ๊เง็กรับปากว่าจะไม่โกรธแล้วนะ เจ๊เกียวก็เลยให้ย่าเนี่ยเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ๊เง็ก ซึ่งเป็นลูกสาวของอากงฟัง เมื่อเจ๊เง็กฟังเรื่องราวจากคำบอกเล่าของย่าแล้ว เจ๊เง็กแทนที่จะโกรธนะ แกกลับดูมีสีหน้าเศร้าสลดอย่างเห็นได้ชัด เจ๊เง็กได้พูดกับเราสองคนขึ้นว่า
ฉันขอร้องนะเจ๊เกียวกับซาลี่ อย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ เพราะว่าฉันอายเขา ไม่อยากให้ใครมาว่าเตี่ยว่าถูกผีเข้าอ่ะ
ฉันกับซาลี่น่ะไม่เล่าอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เห็นใจอาเง็กด้วย แต่อาเง็กเนี่ยจะปล่อยให้เตี่ยเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ไม่มีใครอยากให้เตี่ยตัวเองเป็นแบบนี้หรอก แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยสิ
เออนี่ แล้วตอนเนี้ยเตี่ยอาเง็กอยู่ที่ไหนล่ะ
กลับเข้าไปนอนอยู่ในบ้านแล้ว เจ๊เกียวกับซาลี่จะเข้าไปดูแกก็ได้นะ
เออ
ฉันรับรองตอนนี้เตี่ยแกจะไม่ทำอันตรายใครหรอก
คือ เพราะอะไรอะคะเจ๊
เออ ก็เพราะว่าแกกินอิ่มแล้วล่ะสิ
เรารอให้ถึงเช้าวันรุ่งขึ้น เจ๊เง็กได้พาเราสามคนรวมทั้งเจ๊ลัง เข้าไปหาอากงที่นอนเหมือนคนป่วยอยู่ในห้องมืดๆซึ่งเป็นที่นอนประจำของแก ในห้องนอนของแกขณะนั้นน่ะนะก็มีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกลิ่นซากสัตว์ มันเหม็นตลบอบอวนอยู่ในห้องนั่นแหละ เจ๊เง็กก็บอกว่าเตี่ยแกนะไม่ชอบให้ใครมาทำความสะอาด แกชอบของแกแบบนี้แหละ ร่างของอากงที่ย่าเห็นแกนอนอยู่นะ แกมีรูปร่างสู้ผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก แกนอนหลับตาอยู่ หน้าเงี้ยซีดจนแทบไม่มีสีเลือด ท่าทางแกก็ดูอิดโรย ไม่ดูว่องไวเหมือนเมื่อคืนอย่างที่ย่าเห็นเลยล่ะ เจ๊เกียวก็เลยแนะนำเจ๊งิกว่า ควรจะนิมนต์พระมาสวดมนต์เพื่อต่ออายุให้กับอากง รวมทั้งปัดเป่าสิ่งร้ายหรือว่าวิญญาณที่เข้าสิงอากง เจ๊เง็กก็ทำตามที่เจ๊เกียวแนะนำ โดยได้นิมนต์เจ้าอาวาสวัดที่เจ๊เขาเคารพนับถือ มาปะพรมน้ำมนต์ให้กับอากงเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่แล้วสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ร่างของอากงมาถูกน้ำมนต์ถึงกับสะดุ้งสั่นระริก ร่างกายที่สู้ผอม ขณะนี้นะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แกค่อยๆซีดลงแล้วก็ซูบลง ซูบลง แล้วก็เหลือแต่โครงกระดูก ทุกคนณที่นั้นต่างก็ตกใจในสิ่งที่เห็น เจ๊เง็กอย่างเงี้ยถึงกับร้องไห้โฮเมื่อเห็นเตี่ยอันเป็นที่รักมีสภาพเป็นเช่นนี้
โอ้ <laughs>
เออ โยมทำใจเถอะนะ บิดาของโยมทำบุญมาแค่นี้ บิดาของโยมทำกรรมปาณาติบาตเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมานับไม่ถ้วน ก็เลยถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง พอได้รับน้ำมนต์วิญญาณร้ายก็ออกไป บิดาของโยมน่ะเสียชีวิตมานานแล้ว ที่เห็นมีชีวิตอยู่ก็เพราะมีวิญญาณเข้าสิง
โธ่เตี่ย
นี่แหละคือเรื่องราวที่ย่าได้ประสบมานะ เรื่องของอากงนี่แหละ ก็ทำให้ย่าเชื่อว่าเนี่ยวิญญาณมีจริง
อืม มันแปลกมากนะครับย่า ว่าจะมีเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้เกิดขึ้นได้อะ
หลานก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อย่าหรอกนะ แต่สิ่งที่หลานต้องเชื่อก็คือกฎแห่งกรรม สร้างกรรมดีไว้เถอะ ชีวิตของหลานก็จะพบแต่ความสุข
ครับคุณย่า ผีตีสามละครยูทูบเรื่อง อากงข้างบ้าน จบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสาม โชคดีสวัสดีครับ